หนึ่งสองสามจ้ะ ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคพร้อมนะทุกคน ไม่พร้อม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพูดถึงงานวันนี้หน่อย
โอ้รู้สึกดีใจมากเลยครับผมที่ได้มางาน Watsons Pride to be more คือผมว่าชอบคำว่า more มากๆ คือมันคำว่าแบบมากกว่า คือเราไม่จำเป็นต้องอยู่กับที่ identity เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเป็นอะไร แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราคือการ explore ตัวเองเติบโตไปเรื่อยๆ นั่นแหละครับคือคำว่า more สำหรับผม
แล้วปกติเวลาเราช้อปปิ้งอย่างเงี้ยค่ะเราแบบเข้า
ครับ
Watsons บ่อยไหม
เข้า Watsons บ่อยมาก เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบมาร์กหน้า
เออ
คือเป็นคนชอบมาร์กหน้ามาร์กทุกวันอันนี้คือบอกจริงๆเลยนะว่ามาร์กทุกวัน แต่ว่าถ้าไปดูแล้วแบบมีมาร์กเยอะจริงๆ ก็ต้องไปที่ Watsons จริงๆเขาไม่ได้มีแค่มาร์กแต่เขามีแบบ skincare หรือว่า makeup ทุกอย่างคือแบบเขาเรียกอะไรนะ ที่
อ่ะ
เครื่องสำอางเออเครื่องสำอางมีเยอะมากนะครับผมก็ครบจริงๆครับผมที่ Watsons
นะคะพูดถึงแบบความในไหนๆก็เดือนนี้เป็นเดือนเกี่ยวกับ Pride Month เนาะอยากให้พูดถึง
ครับ
Pride Month หน่อย
ก็จริงๆอยากพูดถึง Pride Month นะครับจริงๆรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยที่ปีเนี้ย2024 แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยให้การตอบรับแบบดีมากๆ คือทุกคนยอมรับความแตกต่าง แล้วก็รู้สึกว่าความเท่าเทียมเนี่ยคือสิ่งสำคัญ เคยเชื่อไหมครับว่า ผมมาเชื่อในคำนี้ว่าการรวมกันเป็นหนึ่งคือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยคือเท่าเทียมกันหมดครับ ครับ
อ่ะค่ะแล้ววันนี้นอกจากเดินแบบแล้วคนเดียวด้วย
คนเดียวด้วย
โชว์ก็ยังคนเดียวอีก
โซโล่ ครับ
เป็นไงเหงาไหม
ไม่ก็ไม่ได้เหงามากแต่ว่าก็รู้สึกว่าถ้าโชว์สองคนมันก็จะ fulfill กว่าแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราดีใจที่เราได้ออกมาแบบโชว์งานแบบนี้ให้ทุกๆคนอย่างน้อยเราก็ยังมีแฟนคลับที่อยู่ข้างๆเราเราก็ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายขนาดนั้น แต่ว่า <laughs> อย่างน้อยเราก็ยังมีแฟนคลับที่ร้องเพลงไปกับเราได้มีแบบว่าเจอผู้คนมากมายที่ร่วมเดินทางไปกับเรา แล้วก็ได้มาเจอกับทุกคนในวันนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะรู้จักผมเยอะขึ้น แล้วก็พี่ต้าอู่ด้วยนะครับ ก็ที่แบบเป็น partner ที่ดีกับผมมาโดยตลอดนะครับผม
ในเมื่อพูดถึงพี่ต้าอู่แล้วก็ต้องกล่าวถึงนิดนึงปล่อยแล้วเมื่อวา
ครับ กล่าวถึงนิดนึง mention นิดนึง
นกับ teaser
ปล่อยแล้ว3 วันติดเป็นไงครับ ดีกันหรือเปล่า
เอ
เอ
อ
อ
ต้องถามแฟนๆแล้วล่ะ
ก็ ถามแฟนๆแล้วกันนะครับผมก็เรียงกันเลยตั้งแต่เป็น
เออ
hint นะครับผมเป็นโปสเตอร์ซีรีส์ถูกไหม แล้วก็เป็น character ชื่อว่าซานกับวี แล้วก็เมื่อวานเพิ่งสดๆร้อนๆเลยไป teaser นะครับผมกับ
อ่า
Century of Love นะครับผม นี่ความรัก 100 ปีปาฏิหาริย์รัก100 ปีเนี่ยจริงๆแบบเป็นสิ่งที่ผมเคยพูดไว้ เหมือนมีแฟนคลับออกมาเล่นใน X กันว่าแบบผมเหมือนผมพูดพล็อตเรื่องไว้เป็นผู้กำกับ หรือว่ารู้อนาคตล่วงหน้า ที่พี่อู๋ถามว่าถ้าผมมีซีรีส์ผมอยากเล่นแบบแนวไหน แล้วก็คือเรื่องนี้คือแบบอุ๊ย มันตอบโจทย์จริงๆแล้วก็ได้ทีมเขียนบทที่เก่งมากๆแล้วก็ได้แบบผู้กำกับที่ดีทีมทุกอย่างคือดีหมดครับ
จริงๆเขาทำมาเพื่อเราหรือเปล่า
เฮ้ย
เพราะว่าเราบอกว่าเราอยากเล่นแนวนี้
จริงๆผมว่ามันเป็นความบังเอิญมากกว่าเป็นความบังเอิญที่เราได้แบบเอ้ยสิ่งที่เราพูดวันนั้นกับวันนี้มันแบบมีความบังเอิญได้มาเล่นพร้อมกันพอดีแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะท้าทายพวกเรามากๆขึ้นว่าเป็นแบบช่องวันเนี่ยเรื่องการแสดงคือแบบ ที่สุด คือเขาแบบเคี่ยวเข็นมากๆแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยครับที่ได้เริ่มต้นแบบเรื่องนี้กับช่องวัน
อ่ะถามถึง character ในตัวของเราหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไง character นี้
character ในตัวของวีนะครับจริงๆ ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันครับแบบบางคนก็บอกว่าวีมาร้ายหรือว่าวีมาดีแต่จริงๆผม
เออ
อยากจะบอกว่านี่ลูกฉันเป็นคนดีผมอยากจะบอกว่าวีเป็นคนดีนะครับ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้เห็นสายตาไปแบบนั้นแบบสายตาแบบเนี้ย
อ่ะจากที่อ่าน feedback ของแฟนคลับอะค่ะที่เขาทายกันมาว่าเราเป็นคนดีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยพอมีใครทายแบบตรงไหม
จริงๆผมว่ามันมีทั้งที่ตรงแล้วก็ไม่ตรงอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของเรื่องปกติแต่ว่าจริงๆมันก็ได้เห็นความคิดหรือว่าการตีความจากการที่เราปล่อยผลงานออกไปแล้วทุกคนลองไปคิดนี่คือความสนุกของการปล่อยผลงานผมรู้สึกว่าบางทีตัวละครผมไม่ต้องมาบอกหรอกครับว่าตัวละครเป็นคนยังไงเป็นคนแบบไหนผมว่าให้ทุกคนเป็นคนตัดสินเองดีกว่าเพราะว่าภาพที่ผมแสดงออกไปกับสิ่งที่ทุกคนมองเนี่ย
เออ
ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นได้นี่คือความหลากหลายของการตีความแล้วก็ความสนุกของการได้ไปอ่านใน X ครับผมก็ลองดูนะผมยังเล่นเทรนกันได้นะครับไปเล่นเทรนกันแล้วก็จะเตรียมอ่านเตรียมดูทุกวันเลยจริงๆมันไม่ใช่แค่เทรนที่ปล่อย teaser ตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวพอเราปล่อยซีรีส์ออกไปเนี่ยก็จะมีแฮชแท็กเหมือนกันก็ไปเล่นได้ครับผมพร้อมอ่านผมกับพี่อู๋พร้อมอ่านแน่นอนครับ
อ่ะค่ะแล้วอย่างถามถึงตอนช่วงที่แบบเวิร์กช็อปหน่อยดีกว่าว่าเรามีวิธีการทำความเข้าใจกับตัวละครของเราเอง
ครับ จริงๆเราก็มีการเวิร์กช็อปมาแบบเข้มข้นมากๆเลยเพราะว่าเราได้ทีมจากทางช่องวันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้เขียนบทนะครับผมครูสอน acting นะครับแล้วก็ทั้งผู้กำกับเองเราก็ทำการบ้านกันมาเยอะมากๆซึ่งการตีความในตอนแรกเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะยังไม่ค่อยเข้าใจกับ character เท่าไหร่แต่พอเราตีความเราได้ทุกคน เกลานี้มามันเป็นแบบนี้เป็นภาพอย่างนี้อย่างนี้เราลองเสนอดูว่าจะเป็นแบบไหนก็จะเป็นวีที่ทุกคนจะได้เห็นในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผม
อ่ะอย่างปิดกล้องไปแล้วด้วย
ครับ
ใช่ไหมเออแล้วเรื่องที่แล้วได้แหวน
ครับ โอ้ย นี่ไงใส่อยู่
เรื่องนี้ได้อะไร
อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับจริงๆก็ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยผมพูดจริงๆผมรู้สึกว่าผมไม่ได้คาดหวังแต่คนดูไม่รู้
เออ
แต่ว่าเราก็มีเตรียมไว้ของเราเหมือนกันนี่ผมพูดออกสื่อแล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะแบบว่า รอคอยตรงนี้อยู่แบบ
เออ
ใจปากก็บอกว่าไม่ต้องก็ได้แต่ว่าผมรู้แหละรู้ใจเขาว่าแบบเขาต้องการแบบอยากให้เราไปเซอร์ไพรส์แต่ว่ารอดูกันครับว่าพี่อู๋เนี่ยจะเซอร์ไพรส์อะไรผม
เออแล้วเรา
แต่ไม่ได้คาดหวังจริงๆผมพูดจริงๆไม่ได้คาดหวัง
ไม่ได้คาดหวังแต่ตั้งตารอ
ตั้งตารอแล้วกัน
เออ
ครับ
เออแล้วเราก็มีอะไรจะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเขาด้วย
มีอะไรจะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวต้องรอดูครับรอดูจริงๆรอดูเดี๋ยวก็เห็นเองในโซเชียล
ก็บอก เออ
ครับ
ก็บอกพี่อู๋ว่าอย่าคาดหวัง
อย่าคาดหวังนะจ๊ะ
ตั้งตารอเอา
อย่าคาดหวังอย่าคาดหวัง
อ่า
นอกจากซีรีส์แล้วยังมีเรื่องของเพลงด้วยไหมคะที่จะเซอร์ไพรส์แฟน
ครับ เพลงจะเซอร์ไพรส์แฟนๆอันนี้ขอแบบขออุบไว้ก่อนนะครับผมขออุบไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้คือด้วยความที่เราเป็นศิลปินนะครับผมเราก็ต้องออกเพลงไปร้องเพลงกับคนนู้นคนนี้ อยู่แล้วนะครับผมไม่รู้อันนี้ไม่รู้ไว้บอกกับทางช่องไว้เผื่อว่าเขาจะทำเพลงออกมาแต่ว่าอาจจะมี หรือเปล่าแต่ว่าเพราะแน่นอน ผมฟังแล้วเพราะแน่นอน
อีกสักหน่อย
ครับ
นอกจากเราสองคนแล้วอะค่ะจะมีใครในเรื่องที่แบบว่าเป็นตัวแบบพีคๆแบบจี๊ดๆที่เราพอจะแง้มๆได้ไหม
โอ้จริงๆผมอยากจะบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยแบบเซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่าเราได้นักแสดงมากฝีมือแบบมากความสามารถหลายท่านมากๆเลยได้มาสมทบในเรื่องนี้และที่สำคัญเนี่ยมันมีความแบบเป็นสีสันแล้วก็มีความแบบต่อเติมให้แบบ Century of Love มันมีสีสันที่กลมกล่อม แล้วก็จะอยากบอกเลยว่าต้องรอดูเพราะว่ามันมีพลิกทุกตอนแน่นอนนะผมตัวละครที่มาเนี่ย เฮ้ย คุณมาทำไมตอนนี้ทำไมนะ
เออ
รอดูแล้วกัน
สรุปว่าเราก็ไม่รู้ว่าใคร
ไม่รู้ว่าใครเพราะเรายังบอกไม่ได้นะครับผมตอนนี้เราบอกแค่ตัวละครออกมาแค่2คนคือผมกับพี่อู๋ผมกับพี่อู๋ผมแล้วก็พี่อู๋ นี่ ฮะตอนหนึ่ง
ว่า
อ๋อยังโอเคได้ครับ
โอเคถ้างั้นสุดท้ายแล้วให้ฝากให้ทำผลงานแล้วก็ฝากงาน
ครับ โอเค
ไทยมันหน่อย
ครับผมก็จริงๆฝากงานก่อนนะครับผม Pride Month นะครับผม Watsons Pride to be more นะครับผมก็สามารถมากันได้นะครับผมจริงๆก็ Watsons เนี่ยก็สนับสนุนแล้วก็ให้ความเท่าเทียมกับทุกคนแบบนี้นะครับผมก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ย มาแบบเป็นคุณเห็นคุณค่าในตัวเองนะครับผมสู้ๆนะครับผมเป็นเธอเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะจ๊ะ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมฝากผลงานกับซีรีส์นะครับผม Century of Love นะครับผมที่กำลังจะออนในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมที่ผมร่วมแสดงกับพี่อู๋ด้วยแล้วก็มีนักแสดงอีกหลายคนก็ปล่อยตัวอย่างกันไปแล้วนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็รอติดตามกันในเดือนหน้านะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ